ลำไยปลูกปีที่แล้วนะครับ ออกเพิ่งออกมาก็ใหญ่เท่าประมาณเหรียญห้า นี่ปีที่แล้วนะครับ ต้นสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเซน ต้นลำไยนี่ ก็ปลูกอยู่ ก็หลายต้นก็ขึ้นอยู่นี่เห็นเอามาให้ดูบางต้นนะครับ นี่ก็ เห็นลำไยก็เยอะอยู่ ไปถ่ายถ่ายคลิปเอ่อถ่ายเป็นคลิปช็อตอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ ก็ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวจะพาไปดู ผลไม้อย่างอื่นบ้าง นี่เป็นลำไย ก็ ร้อยสี่สิบเซน อืมรู้สึกจะเห็นลางๆ เห็นไม่ค่อยชัด มอง ถ่ายใกล้ไปหน่อยมั้ง เลยไม่เห็น ครับ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนอื่น สามสิบ ร้อยสี่สิบเซนแค่นั้นเองเดี๋ยวดู ก็ปลูกได้ปีเดียวนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนปลูกขึ้นอย่างนี้ก็จะดีมากๆเลย <laughs> แต่ทุเรียนปลูกมาหลายหลายต้นละ ตอนนี้ขึ้นก็อยู่เหลือประมาณสองต้นปลูกเกือบยี่สิบต้น ก็สรุปว่าสิบต้นเหลือต้นเดียว หรือสองต้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็ปลูกได้ปีเดียวอยู่ อยู่ที่เขาปีก็น่ารวมๆก็สองปี อยู่ที่เราสักสามปีก็ประมาณห้าปีอะทุเรียนเนี่ยนะครับ นี่ลำไยก็ขึ้นเป็นช่อ ปีนี้ปลูก ปีที่แล้วขึ้นมาเม็ดหนึ่งหรืออาจจะไม่ขึ้น ไม่ได้ปลูก มีต้นพริกอยู่สองต้นนะครับ ก็มีหลายต้นอยู่นี่ถ่ายให้บางส่วนนี่กำลังสวยกำลังงามกำลังงอก วันนี้ต้นเงาะมาดูต้นเงาะสภาพที่หลายวันก่อนที่ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ วันนี้ ก็ แดงแดงหลายลูกละ เมื่อกี้ว่าจะลองชิมก็ยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวรอ
แล้วงอมันสุกเลยยังฮะ
หน้าอีกสักอาทิตย์น่าจะสุก น่าจะแดงทั้งต้น
อันไหนกินได้ยังแดงแต่ไหนเอ๊ะ
แต่ตอนนี้ยังเขียว
แกไหนจิ้มได้ผมห้องเลย มันแดงแดงมันยังไม่เปียกเขียวๆอยู่เลยอ่ะ
ลูกถ่ายใกล้ๆก็เห็นแดงหลายลูกอยู่ ก็น่ากินอยู่น่าจะสัก อีกอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าแดงทั้งต้นก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบว่าตอนเก็บกินนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น
นี่ต้นน้อยหนา
น้อยหนา น้อยหนาก็มีหลายลูกลูกยังเล็กอยู่นะครับ น้อยหนาก็มีหลายลูก ลูกเล็กๆอยู่ น้อยหนานี่ก็น่าประมาณสักเดือนนึงมั้ง อ่าถัดนี้เป็นต้นมะนาว ส่วนนี้จะเป็นกระท้อนนะครับ เออไม่ใช่กระท้อนเป็นฝรั่ง ทางอีสานทางเหนือเขาเรียกมะกล้วยบักกล้วยกา บักอะไรนะ ทางอีสานเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นฝรั่ง พันธุ์อะไรจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องถาม คนปลูกก่อน อันนี้ส่วนข้างหน้ากำลังตัดชะอมนะครับ ตอนกิ่งชะอมเพื่อชะอมจะไม่ต้องขึ้นสูง มีชะอม
นี่มันตัดบนบนสูงๆเนาะ
กินกับน้ำพริกกะปิโอ้ใส่ไข่ก็อร่อยมากนะครับ อันนี้ ชะอมพื้นเมืองนะครับ
ยืมถึงโน้มมาให้ก่อน
กลิ่นจะแรง กว่าของเกษตร กลิ่นชะอมของเกษตรนี่
มันยังบอกออกกิ่งทั้งลุ่มๆเนาะ
กลิ่นจะไม่ค่อยแรง จะไม่ค่อยหอม ก็เหมือนเรากินสตอนะฮะผมว่ากลิ่นคล้ายๆสตอเออประประเภทเดียวกับสตออันนี้มัน
แค่น้อยๆนี่ยังหอเดียวแหละ
อันนี้ฝรั่ง ตอนนี้ก็ห่อไว้บางลูก มีก็ไม่เยอะครับ ตอนนี้บางอันบาง ก็ห่อกระดาษไว้เดี๋ยวจะมาห่อไว้กันแมลงเจาะ เจาะต้น ฝรั่ง อันนี้ก็เป็น ทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็ปลูกปีที่แล้วละ ก็ตายไปหลายต้นอันนี้จะน่าจะได้ปีกว่าๆละ ก็สูงท่วมหัวประมาณเมตรห้าสิบ ก็อีกสามปี อีกสามปีคงได้กินทุเรียนไม่ต้องไปซื้อใครมั้ง ปลูกคงจะได้กินเองอันนี้ตัวนี้ปลูกซ่อม เพิ่งปีนี้เอามาซ่อมของปีที่แล้วตายไป ต้นเล็กๆเองไงนะ ยังไม่ถึงปี ส่วนนี้ก็อีกต้นของปีที่แล้วก็สูงอยู่ประมาณเมตรครึ่งเหมือนกัน ก็ไม่ไม่อาจจะรอดหรือเปล่าไม่ต้องรอดูปีหน้า อากาศมันจะจังหวะมันจะ อากาศมันเป็นยังไงอากาศมันร้อนไหม
ต้นนี้เป็นต้นเงาะนะครับ
อันนี
สู้งประมาณสองเมตรปลูกมาได้ปีเหมือนกัน
ต้นเงาะ นี่ก็ต้นเงาะเหมือนกันแต่ต้นนี้สูงมากแต่ยังไม่ยอมออกเพราะปีที่แล้วนี่ มีต้นไผ่มีต้นไผ่มา มาบังแสงก็ตอนนี้ตัดต้นไผ่ไปแล้วครับ ส่วนนี้ก็ เป็นต้นเงาะ เห็นเห็นสูงสูง ตรงนั้นก็เป็น ต้นขนุนนะครับตรงนี้เป็นต้นขนุนแต่ไม่รู้ว่าขนุนอะไร เดี๋ยวต้องถามคนปลูกอีกทีนึงอันนี้ก็ต้นขนุนอย่างเงี้ย ขนุนมันก็มีหลายพันธุ์มาก อันนี้ขนุนดั้งเดิมครับ ขนุนโบราณขนุนพื้นบ้านโอ้ลูกเยอะมากครับ แต่ ภูมันไอเนื้อมันจะเล็กๆก็ไม่ค่อยมีคนกินนะครับเอามาไว้แกงกินแค่นั้นเอง ก็เลย สุกมากจนล้น ตกเต็มใต้ใต้ต้นนะครับ พอดีเรามีทุกขนุน ของเรา ลูกใหญ่เนื้อแน่นเนื้อหนาก็เลยไม่ได้สนใจให้นี้